สวัสดีครับ ใน โอกาส หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาก็ไหลไปอย่างรวดเร็วมาก เรา ชาวปราสาทแดง กำลังจะขยับ ไปสู่ หนึ่งร้อยสิบ ปีนะฮะ ปีนี้จะเป็นปีที่เราครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปี หรือย่างเข้าปีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้อง บุคลากร รวมถึงนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันทุกคนนะครับ เข้ามาร่วมกันเฉลิมฉลอง ก็จะเป็นปีที่เราอาจจะเริ่มมีการเฉลิมฉลองอะไรหลายๆอย่างนะฮะ เพราะว่าเราอายุครบ หนึ่งร้อยสิบ ปีกำลังจะก้าวเข้าสู่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็ฟันฝ่าอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะ ซึ่งพวกเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นมาได้ วันนี้เองก็ต้องถือว่าเรานำนำพาคณะนะครับ ทุกคนนะครับ ช่วยกันนำพาคณะให้ผ่านพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปได้อย่าง ดีดีเยี่ยมเลยนะครับนะ หลังจากนั้นมาการเปลี่ยนแปลงมันก็ดูรวดเร็วมากขึ้นนะครับ วันนี้เองเนี่ยมีหลายๆอย่าง ซึ่งส่วนหนึ่งผมคิดว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเหล่านั้น นะเรื่องของการเข้ามาถึงของตัว artificial intelligence หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ChatGPT เนี่ยนะครับ นะ เรื่องดิจิทัลอย่างอื่นก็มีนะครับ แต่ ChatGPT ดูเหมือนจะเป็นฮอตหัวข้อที่จะดูค่อนข้างจะ ฮอตฮิตในปัจจุบันนี้ก็กำลังเข้ามาอาจจะมีส่วนสำคัญนะถ้าเราปรับตัวไม่ทันนะครับ ก็อาจจะมีส่วนสำคัญในการ disrupt หรือกระทบกระเทือนกับการดำเนินงานของ ของพวกเราในจากนี้ไปนะครับ เราคงได้ยินข่าวกันอยู่นะครับนะว่า ChatGPT ทำอะไรได้มากมายพอสมควร แล้วจากนี้ไปการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ก็จะยิ่งรวดเร็วมากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวัง แล้วก็เตรียมการนะในส่วนของคณะเองเราก็เตรียมตัวนะครับที่จะ ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเรียนการสอนนะซึ่งอาจจะไม่ใช่การเรียนการสอนอีกแล้วนะครับ มันจะต้องเป็นกระบวนการเรียนรู้ ร่วมกัน นะทั้งของคณาจารย์ของนิสิตนะรวมถึงบุคลากรด้วยนะครับ การเข้ามาของดิจิทัลเนี่ยอาจจะทำให้งานหลายๆงานเนี่ยมันหายไปนะอย่างเช่นงานร่างหนังสือในงานประจำต่างๆที่เราเคยทำอยู่วันนี้มันจะถูก ดิจิทัลแพลตฟอร์มเข้ามา disrupt ทั้งหมดนะครับเดิมเราลาราชการหรือลาลาพักผ่อนหรือลาอะไรเนี่ยก็ต้องมาเขียนเอกสารมาตรวจวันลาตรวจอะไรวันนี้ระบบ ตัวแพลตฟอร์ม ของทางทาง เอช อาร์ เองเนี่ยก็เข้ามาช่วยดำเนินการสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดอยู่แล้ว นะก็หวังว่า ในรอบหลายๆปีจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นรอบของการปรับตัวของพวกเราทุกคนเพื่อก้าวเข้าสู่โลกยุคใหม่ แห่งการเรียนการสอนการเรียนรู้ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ใน สองสาม ปีที่ผ่านมานี้นะครับหลายท่านก็คงเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงกายภาพด้วยนะ เราก็กำลังปรับปรุงหลายๆอย่างซึ่งคาดว่าภายในอีกไม่กี่เดือนนี้เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นรวมถึงหอประชุมใหญ่ของคณะนะครับซึ่งไม่ได้มีการ ปรับปรุงซ่อมแซมให้ดูดีเนี่ยมาเป็นเวลาหลายๆปีเราอาจจะซ่อมเล็กซ่อมน้อยไปเรื่อยๆนะครับรอบนี้ก็ถือโอกาสที่จะปรับสิ่งต่างๆเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเหมือนกันนะครับ ก็รวมถึงลานเกียร์ด้วยนะครับห้องน้ำห้องท่าทั้งหลายแล้วก็หลายๆเรื่องกำลังจะเข้ามาในเชิงกายภาพปรับเพื่อรอรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ในปีหนึ่งร้อยสิบ ในโอกาสที่เราครบรอบหนึ่งร้อยสิบปีแล้วก็ในโอกาสที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะซึ่งถือว่าเป็นปีสำคัญที่เราจะต้องปรับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับความท้าทายจากโลกในยุคจากนี้ไปซึ่งอยู่ ในความเปลี่ยนแปลงมีเป็นโลกที่ไม่มีความแน่นอนเป็นโลกที่มี ปัจจัยต่างๆเข้ามากระทบมากมายวันนี้พวกเราจะต้องร่วมกันนะครับที่จะปรับตัวของเราเองเพื่อให้เราสามารถอยู่ได้ในสังคมยุคหน้าและสามารถเป็นที่พึ่งของสังคมในโลกจากนี้ไปได้ครับขอบคุณมากครับ